สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับพระน็อตและก็ เพิ่งเปิดเทอมได้หนึ่งอาทิตย์ครับเราก็มาที่เก่าที่เดิม ที่ที่เราได้ปลา ได้วิ่ง แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ฝนตก แต่ก็ แวะมา ตกปลา สักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อจะได้แบบ ไซส์ใหญ่ๆครับ เออ เอาว่ะว่ะนี่ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เย็ด ของจริง เอ๊ะตัวอย่างใหญ่ครับ นี่ครับคือปลาที่ได้เมื่อกี้เท่ามือผมเลยครับ แล้วก็จะเก็บไว้ครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าปลาจะตอดเหยื่อครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับปึ๊บดูนี่เย่ของจริง ดูครับปลานวลจันทร์ฮะทำผู้โสม ใส่ฮีฮีทุยของจริงครับ โอ้ยมันลื่นครับท่านผู้ชมครับมันลื่นครับท่านผู้ชมครับ ปิ้ว
เอาถุงเหรอ ถุงใส่ปาก
เออเพี้ยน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 กูได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผ่านเราของเราได้ไปแล้วครับ นะครับ เย็ดเย็ดของจริงมาแล้วว่ะ เย็ด เย็ด เย็ดโดนโดน นวลจันทร์ครับ เย็ดและตอนนี้ผ่าน ผ่านเราครับเขาได้ตกปลานิลได้ครับ เย็ดของจริง โชว์ปลาหน่อยครับ และนั่นปลาของพานเหลิมครับ
นี่ครับ พอๆกันครับ
นะครับ
เฮ้ยพอมันตัวใหญ่กว่า
นี่ครับ ไซส์ใกล้เคียงกันเลยครับ แล้วก็จะเก็บไว้ก่อนครับ ตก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  และตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนที่ตกกันนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาตกที่ริมคลอง หลังโรงเรียนเหมือนเดิม อย่าบอกใครนะครับ ตอนนี้เราได้ สองตัวแล้วครับ นี่จะเป็นผลงานของพานไนท์
โอ้โห หุบปากนะครับ
และนี่ผลงานของใครครับ
มันหุบปากแล้วครับมันออกไม่ได้เลยครับ
ของพานอตครับ เรามาดูกับเป็ดพานอตนี่ เย็ดของจริง ของจริงครับ ได้มาอีกแล้วครับ
ฮะ
นี่เป็นตัวที่สามแล้วนะครับ
กูเหยียบแม่งเล่นเลย
<laughs> อยู่ข้างล่างนั่นนะครับ สองตัวนี่หนึ่ง ใส่ละน็อต นี่ครับสอง ยังไม่มีที่ใส่นะครับนี่สามครับ เย็ด ดูต่อครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเย็ดโอ้
นี่กูตัวนี้
ปอด
อ๋อตัวนี้
ปอด ปลาหมอจริงหรือเปล่าเนี่ย
ปนี้ นี่ไงเหี้ยนะ
ปลาหมอในร่างของปลานิล
โฟดโฟดกูจะจับมันให้
โอ้ยอู้ตกใจแบบอู้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้ โอ้โอ้ โอ้ว้าวเย่ตัวอย่างใหญ่ครับ ปอด
ไม่จับ
ไอชิ้นนี้มันปลานิลหรือปลา <laughs> ปลาอะไรนี่
บางไงแม่ง
ปอดนี่จะเป็น โคตรของปลาหมอนะครับ
โอ้จนดำเนาะ
นี่ครับโคตรปลาหมอนะครับตัวแม่งโคตรใหญ่ เราจะมาดูใกล้ๆกันครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเอาละครับ ปึ๊บ
โอ้หลุดหลุด
โอ้ มันบินขึ้นไปทางทางนู้นครับมันบินขึ้นไปแล้วครับ
เทิงอ่ะ หลุดเทิงนะ
และนี่คือปลาที่เราไปตกมาได้ครับ
ได้เกลือไม่ย่างนั่น
เราก็จะมาย่างกินกันนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในบ่อนี้ก็มีนะครับ
ไม่ได้เลี้ยงเขา
นี่ครับ ทีนี้ก็มีปลานะครับ ก็มีปลา แล้วก็ตรงนั้นก็มีอีกหนึ่งตัวสองตัว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ปึ๊บ ที่แซลนอตอยู่นี่ นี่ครับ สองตัวครับอยู่นี่สองตัว ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะได้เยอะมากเลยนะครับ ก็จะมาย่างกินนะครับ
ไม่น้องอ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับนี่เย็ด
ป่าด้วยแม่งนะ
ของจริงกูฮัดปลาไว้น้ำอ่ะ
มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีปลาแซลมอนที่มีกลิ่นหอมเช่นเดียวกับเห็ดมัตสึทาเกะ เต็มไปด้วยรสชาติแห่งฤดูใบไม้ร่วงก็คือมัตสึแซลมอนนั่นเอง
แม่งเอ้ยขึ้นมันย้อย
และท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้ปลามาแล้วครับ
มันซอยจุนะแม่งคักเนี่ย
เราจะทำการให้พานเตอร์ชิมครับ
เดี๋ยวมาเข่งดิบซอยจุ
เป็นไงครับ คือเนื้อไก่นี่แหละ
กูบอกกูรู้เลยนะ
ว้าว
ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
อีคนเตือ
เย็ด
จูปลาสิงอ่ะ ขาเริ่มแตกแล้วแม่งเอ้ย
และ และ และปลาที่เหลือก็ยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาทิมครับพี่น้องเอาทิม
อ๋อกูว่ามีดเนี่ยล่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์รสชาติอู้
กูอ่อนแอเทียบอ่อนแอว่ะ
เทพแม่งอ่อนแม่งนะ เทียบแม่งเทียบกระจอก
รสชาติเป็นไงครับ
อ๋อหอน
รสชาติเป็นไงครับ
เทียบแม่งเทียบกระจอกไอ้เหี้ย
อร่อยจนพูดไม่ออกครับเกินปุยมุ้ย รสชาติเป็นยังไงครับ
เหมือนหมูอะครับ
เหมือนหมูครับ
มันหมาครับมันหมา
รสชาติเป็นไงครับ
อ๋อผมรู้แล้วครับ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไดโนเสาร์เลยครับ
โอ้โหเหมือนไดโนเสาร์ครับท่านผู้ชม รสชาติเป็นไงครับท่านคุณพันเหลิมครับ
อุ้ยเชี่ย
พอเริ่มรสชาติเป็นไงครับ
กูปวดขี้ไอ้สัส
เราจะมาสัมผัสผ่านออฟกันนะ อย่าว่าไปตัดทรงผมแล้วครับ
หมาฮอกครับ
หมา เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วครับ และนี่ก็คือย่างหอยของเรา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ